เรารีบเพ่นกันเถอะ
เห็นเหรอ พีท อะไรอยู่ในกระเป๋าเหรอ
คุณจำได้ไหมว่าเราผ่านอะไรกันมาบ้าง
นี่จะไม่บอกฉันใช่ไหมว่าในนั้นมีอะไร อะไร
หยุย
สามชั่วโมงกับการโหนไต่ไปมากับเธอ สามชั่วโมง ที่ต้องเสี่ยงกับโลกที่กำลังบ้าแบบนี้
ลงมาบ้ามาเป็นเดือนแล้วนะที่รัก
ตอนนี้กระสุนเราหมด ฉันต้องปกป้องตัวเอง อะไรกันที่ทำให้นายพาฉันโดดไปมาเป็นครึ่งเมืองแบบนี้ ปีเตอร์พาร์เกอร์ เธอบอกว่ากระเป๋านั้นจะช่วยฉันได้ใช่ไหม นี่มัน นี่ฉันคิดไม่ผิดใช่ไหม มันยอดไปเลย
เดี๋ยวก่อน งานเข้าแล้วล่ะ เฮ้อ ผมควรจะคิดมากไปเองละมั้ง เออ เออเออ เออ เออ นาย ไม่ฆ่าฉันได้ตายไปเลยหรอฟะ
ถ้าเกมจบเร็ว มันก็ไม่สนุกนะสิ
ไม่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 อ่ะ อ่ะ ไม่ไม่อย่าทำอย่างนั้นอ่ะไม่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  ไม่อย่าไม่
เฮ้ยเจ้าตัวเหม็น แกคงหิวใช่ไหม อยากกินเมนูปืนโตแสนอร่อยไหมเล่า อืม หืมเย้ย โอ้เฮ้ย ไม่ชอบก็บอกสิ เย้ยเย้ยโอ้โอ้ โต โต ไม่โดนไม่โดนเลย ที่เอา โอ้เฮ้ย เฮ้ย มีเมนูอะไรก็โชว์มาเลยพ่อครัว เพราะฉันจะกินไข่แกให้หมดเลย เหรอ อยากกินไข่สองฟองว่างั้น โอเค เข้ามาเลย มาหาป๋านี่มา มันท้ามันท้า เอ๊ะ บอกได้ โอ้ยมือเองสบาย ผ่าตัดแปลงเพศฟรีๆอ่ะไม่เข้าเลยเย้ย สดๆนี่แหละ โอ้โหเงียบกริบเลย เฮ้ย โอ้ย กูแค่จะเป็นพระเอกทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ ตะเกียกตะกายเลยโอ้โหยังตามมาอีก
ให้พี่ด้วน
พี่ด้วนเหรอ
รับไป
โอ้โห โยนมาเหมือนกูไม่อยู่ตรงนี้เลยเนาะ และกูก็อยู่นี่ สวมชุดเกราะแปลงร่างไม่ใช่ละ เย้ยตกใจ โอ้เวรจับไปหนึ่งนัดโอ้ย หล่อสัตว์เลย มาเถอะสาวน้อยโชว์จบแล้วไปกันเถอะ ดูเหมือนจะยังไม่จบนะ เฮ้ย ยังประคองตัวอยู่เฮ้ยจัดระเบียบ
มีใครเคาะจานเรียกกินข้าวเย็นหรือเปล่า โอ้ไส้ไหลแบบนี้แล้วฉันจะกินยังไงฟะเนี่ย
สาวน้อย ดูเหมือนโชว์จะยังไม่จบนะ สนุกแน่ จัดเต็มกันเลย มาเวลซอมบี้ ให้เสียงภาษาไทยโดย Information Project